I feel so alive. I got a fresh cut in the denims, all these sexy jeans in my section, and if a nigga wanna run up, boy get done up by the contestant. Damn, slide into your DMs in the PM.
ครับผมมาเลยก็ต้องกราบสวัสดีวัยรุ่นไทยเชื้อสายดังขายกันด้วยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่ผม Harry Channel กันเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมมาครับผมวันนี้ขอมาลุยกันในค่ายพีจีกันเหมือนเดิมผมมาอยู่กันในวัวทองครับผมวันนี้จะเป็นยังไงครับผมพี่วัวเราก็ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยไม่แนะนำให้ทำตามครับผมรับชมความสนุกและความบันเทิงของท่านเท่านั้นนะครับผมมาคุณผู้ชมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมเดี๋ยวมาขอตั้งสติก่อนสตาร์ทแป๊บคุณผู้ชม มาลุยฮะ วันนี้ขอจัดไปเบาๆพอครับผมมีงบแค่นี้คุณผู้ชม ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามาใหม่กันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามผมไปด้วยแล้วกันเอ้าจังหวะนี้มาเลยครับผมช็อตแรกหวานเจี๊ยบ โดดดิโดดสิพี่จ๋ามาขอสวยๆ อะไรก็ได้แหละครับผมแต่ขอให้คูณ10แล้วกัน ยังไง ยังไงฮัลโหลเอ้ยอย่างเงียบ มา เต็มเต็มเฮ้ยเบรกอีเรียบร้อยครับผมมาครับช็อตนี้คุณผู้ชมหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียว ทำได้อย่างงี้ดิวะ อย่างงี้ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อย <laughs> วาซาน มาคุณผู้ชมลุยฮะ ต่อเนื่องครับผม ต่อเนื่องครับผมมาดิก็มาสิโอ้โห เรียบร้อยฮะ ไปคุณผู้ชมลุยกันต่อครับผม เดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวได้รู้จักบอกเลย เอาเด้ ไปฮะคุณผู้ชมลุย โอ้โหเฮ้ยมาต่อเนื่องเลยว่ะอะไรครับเนี่ยพี่วัวสุดจัด ต่อเนื่องแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ เฮ้ย อย่างเงียบอย่างเงียบฮัลโหลอย่างเงียบอย่างเงียบ มา โดดโอ้ยมาส้มเช้งส้มเช้งส้มโอ้โหอะไรครับเนี่ย คือว่าโดดให้แบบสวยๆสักทีดิหนีเลยเนี่ยมา โดดสวยๆให้สักทีดิมาแล้วครับผมจังหวะนี้ยังไงคุณผู้ชมยังไงเฮ้ยส้มเหรอส้มเหรอ ส้มเหรออย่าพึ่งอย่าพึ่งได้ปะไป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 ขอเน้นๆขอตัวเน้นๆโอ้โหอะไรครับเนี่ย ขอตัวเน้นๆ ไปก่อนมาสิก็มาดิครับก็มาดิครับสองจดหมายก็ได้มาแต่ขอเน้นๆฮัลโหลเบรกเรียบร้อยครับผมอะไรครับเนี่ย เฮ้ยพี่วัวเอาจัดเลยว่ะ โดดต่อเนื่องเลยว่ะแบบนี้ ไปฮะลุย ลุยผมมาขออีกช็อตก็ได้มาขอช็อตสวยๆอีกช็อตก็ได้มาโอ้โหอะไรครับเนี่ยคุณผู้ชม เฮ้ย หวานเจี๊ยบเลยดิแบบนี้ แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยเอาไงต่อดีวะ อย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปต่อได้แล้วนะคุณผู้ชมง่ายๆเลยครับผม เดี๋ยวจะไปดูเกมใหม่เล่นอยากไปลองค่ายพีพีมั่งว่ะคุณผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวไปเจอกันใน Prime Play ดีกว่าคุณผู้ชมสำหรับทีนี้ก็พอแค่นี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมไว้ด้วยแล้วกันคุณผู้ชมก็เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ครับผมในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย